โอเค สวัสดีครับ มาอยู่กับ เกม Gacha อย่าง Fate Grand Order อีกแล้ว วันนี้เราจะมาเปิดตู้ ที่ชื่อว่า Destiny Order นะก็คือ ตู้การันตีครบรอบ แปด ปีของเกมนี้ แต่ว่า cost มันก็คือจะต้องจ่ายด้วย สามสิบ เพชรเติมนะ โดยสิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยก็คือเราจะต้องเลือก Servant ทั้งหมด เอ่อทุกคลาสนะ Saber Archer Lancer Rider Caster Assassin Berserker แล้วก็คลาสพิเศษอีกสองตัวนะ ก็คือตัวที่ถูกเลือกตรงเนี้ย จะสามารถขึ้น เอ่อ สามารถ pick up ขึ้นมาได้นะ ก็สีฟ้าก็คือตัวที่บอกว่า ไอ ดี เรามีแล้วนะ สีแดงก็คือเป็นการบอกว่า ไอ ดี เรายังไม่มี อ่ะ ก็มันก็คือประมาณนี้ก็จริงๆแล้วตัวที่ผมไม่มีเนี่ยแล้วอยากได้ที่สุดเนี่ย อ่ะ ก็จะเป็นตัวของโอกี้นะ จริงๆอยากได้โอกิตะโซจิมาก ซึ่งเดี๋ยวมันจะมาทับลายกับตัวพี่น้องเซอุสนะ กับเมดูซ่าก็กลางๆนะ เป็น สี่สี่สองตัวนี้เป็นตัวที่ ไม่อยากได้แต่ว่าผม ขอเลือกเป็น โอกี้นะอ่ะ Saber ผมจะเลือกเป็นโอกิตะ Archer เป็นขาที่ผมไม่มีเยอะที่สุดเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้อวยอะไรอ่ะ อันนี้ผมจะล็อกว่าจะเลือก เอ่อ ผัวรักเมียนะ อย่างโอไลออน ไงก็ต้องเป็น quest บังคับเลือกตัวนี้เพราะว่า ไอ ดี นี้ผมไม่มีนะ Lancer ผมมีน้อยเหมือนกัน เพราะว่า ผมได้ main ที่เก่งที่สุดของมันมาหมดแล้ว ก็คือเมดูซีนหรือพวกสกาฮะอะไรเงี้ย คือตู้นี้ผม เฉยๆ ไม่ ไม่ได้อยากได้ใครเป็นพิเศษนะ แต่ว่า ถามว่าอยากได้ตัวไหนเนี่ย จริงๆก็อยากได้ เป้าเดี่ยวที่เป็น Lancer เหมือนกันนะ ผมน่าจะเลือกทำโมนะ Rider Rider นี่อนาถมากมันทั้ง ไอ ดี มีอยู่สามตัว <laughs> มี ตัวนี้ที่หลุด rate นะ แล้วก็ตัวของ อ่าจำชื่อไม่ได้ละ ไอ ไลเนส แล้วก็ตัวของอาคิริสนะ ก็ ไอ ดี นี้ไม่ค่อยมีตัวอะไรที่สาระสำคัญ แต่ว่ามันมีตัวอวยอยู่ตัวหนึ่งที่แม่งไม่เก่งเลยนะ แต่ว่าก็อยากได้ก็คือ <laughs> ตัวนี้นะ แต่มัน อ่า สีเขียวนี่คือเป็นการบอกว่าตัวนี้เป็น Pick Up Main Story นะ แต่ว่าผมไม่เคยได้เลยก็น่าจะเลือกเมมครับ ยังไงไรเดอร์เลือกเมมแน่นอน เอ่อ ส่วน Caster เป็นคลาสที่ผมมีเยอะที่สุด แทบจะมีทุกตัว เพราะว่าแม่งเป็น support ตัวที่ไม่มีเนี่ยมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีแค่ห้าตัวนี้เองที่ไม่มีอ่ะ ซึ่งแน่นอน caster ที่ไม่มีแล้วเป็น support ที่อนาคตได้ใช้อ่ะ ก็คือกระเรียนคืนคุณ ยังไงก็ต้องเลือก กระเรียน <laughs> เพราะว่าตัวอื่นไม่รู้จะเลือกมาทำไม Assassin ก็ ก็ ก็มีเยอะเหมือนกันนะ จริงๆไม่มีเนี่ยตัว main หลักๆ อย่างน้องปะวูหรือว่า support อย่างตัวของทาโว หรือว่าแม้แต่กามาเองเนี่ยก็มีไปแล้วนะ อ่ะแต่ก็จริงๆอ่ะใจก็อยากได้ อาจารย์หลี่นะเพราะว่าทำวันพันได้นะมันแรงมาก อาจารย์หลี่มันวันพันแรงมากแต่ว่ามีคิสริน X อยู่นะแต่ว่าก็คงหยิบมาก็คงจะจะไม่ค่อยได้ใช้มั้ง แล้วก็มีปู่จ๋านะที่สั่งเดทคนได้เก่งมาก อ่ะแต่ว่า ไอดีนี้ผม จริงๆ assassin หมู่ผมไม่ค่อยมีนะใจจริงอ่ะผม ขอเลือกเป็นผมอยากได้ assassin หมู่ก็ กลางๆอ่ะงั้นเอาเป็นจาหลี่แล้วกันนะ เน้นตัวเก่งตัวอวยจาหลี่เพราะว่าตัวอวยอย่างเฮโรอีนเอ็กก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้สำคัญขนาดนั้น Berserker Berserker เป็นคลาสที่ผมมีเยอะเหมือนกันไม่มีแค่ พวกตัวเก่าๆนะอย่างเออน้องชงชาเนาะน้องเฮโรอีนเอ็กซ์หรือว่าไรโคหรือว่าตัวของ เออแลนเซอร์ที่เป็นร่าง Berserker นะ อ่ะแล้วก็มีตัวของวาระที่สามด้วยที่ไม่มีก็ จริงๆตี้นี้ก็ไม่ได้มีใครเป็นสาระอะไรพิเศษนะจริงๆตีหมู่เรามี Berserker ระดับพระเจ้าทุกตัวแล้วผม อันนี้จะเลือกตามใจก็คือเลือกเฮโรอีน X มานะ แล้วก็ Extra Card ตัวแรก จะเห็นว่า Extra Card ผมมีเยอะมาก ตัวที่ ตัวที่ไม่มีจริงๆเนี่ยคือมีศาสตราจารย์โมริอาตี้นะแล้วก็กามาร่างอเวนเจอร์แล้วก็อ่าตัวนี้ที่เป็นควิกนะแล้วก็ตัวอเวนเจอร์ตัวนี้ อ่าแล้วก็พระพิฆเนศแล้วก็เอ่อตัวอย่าง อ่าเจซีฮ่องเต้นะแล้วก็เชอร์ล็อกโฮมไอดีนี้ก็ไม่มีนะ แต่ว่าโฮมมันเป็น patch เอาไว้ตีบอสนะจริงๆใจก็อยากได้เชอร์ล็อกโฮมมาติดไอดีเพราะงั้นผมเลือกโฮมไว้ตัวหนึ่งนะ อ่ะและอีกตัวหนึ่ง อ๋อมันไม่เหมือนกันนะว่ะอันนี้ extra card ที่หนึ่ง เออ คือตัวฮิเมโกะเนี่ยไม่ได้ใช้ขนาดผมมีแล้วผมยังไม่เล่นเลย เพราะว่ามีตัวที่เก่งกว่าเยอะอะเออ ไม่ได้เป็น meta ผมเลือกโฮมแล้วกันส่วนตู้นี้เป็นตู้ extra card ตู้ที่สองนะ ซึ่ง จะบอกว่ามีตัวละคร เยอะมากอะไม่มีคือคีเรแน่นอนนะ น้องหน้าสวยเรา <laughs> แล้วก็ไอ ยักษ์นะตัวเคาน์เตอร์ ตัวเคาน์เตอร์แล้วก็ ตัวพิษนะแล้วก็โดมังผมไม่มีโดมังนะไอดีนี้ซึ่ง ใจจริงเนี่ยมีอยู่สองตัวที่ผม อยากจะกดตู้นี้มากเลยก็คือ มีโดมังนะเพราะว่าเป็น ตัวขี้โกงกันตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ที่เป็นตัวกระทืบบอสชั้นเลือดนะเพราะว่าโกกูแม่ง ได้กดทีก็คือฆ่าบอส ได้แน่ๆอะแต่ก็ผมจะเลือกโดมังก็ ล็อตก็น่าจะประมาณนี้ก็คือผมยังลังเล assassin เออแต่ก็อยากได้ assassin master แรงๆนะแต่ว่า ขอเลือกเป็น ตัวนี้ดีกว่าเพราะว่าจริง assassin ผมมีตัวตีเดี่ยวเยอะมากผมไม่ค่อยมีตัว เลือกเป็นเซเวอร์ก็ ดีเออ Destiny Order ที่เลือกก็จะประมาณนี้ก็คือมีผู้ชายสามตัวแล้วก็ผู้หญิงอีกห้าผู้ชายก็เลือกมาเป็น God meta ทุกตัวเลยก็คือ น้องหมัดอย่างโอไรออนนะเชอร์ล็อกโฮมแล้วก็โดมังส่วนคลาสอื่นๆก็กดมาเป็นโอกี้จากโกจิมาตัวหนึ่งเนาะแล้วก็ทาโร่ซัมเมอร์แล้วก็ มาชิเรสเมฟนะไอตัว main แล้วก็กระเหรียญคืนคุณแล้วก็ครีโอรพัตตา ก็ Destiny Order ก็น่าจะเลือกไว้เท่านี้ก็เดี๋ยวกดดูว่าจะได้ใครไปเลยแล้วกัน เออกดถ้าว่าจะใช้สามสิบเพชรเติมก็เติมตอนนี้เซิร์ฟจีนก็จะประมาณ พัน กว่า โอเค กดแล้วยืนยันว่าจะสั่ง Destiny Order ตามนี้ก็ ไปเลย <laughs> มาดูว่าจะหลุด rate ไหมก็คือเลือกตัวที่ไม่มีหมดนะเพราะงั้นขึ้นโหลดแต่ว่าเป็นปกติที่เหลือก็มาวัดว่า ใครจะออกมา อามากุสะชิโร่ตัวหนึ่ง อ่ะทองละ มาดูว่าใคร คลาสคลาส แคสเตอร์โอ้เรียบร้อยกระเรียนคืนคุณ <laughs> โอ้ Destiny Order เปิดกระเรียนคืนคุณได้มีประโยชน์แล้วเนี่ย มีประโยชน์มีประโยชน์ใช้กับ meta สลับตี้ได้อยู่ ที่เหลือมาวัดว่าจะได้มากกว่านี้ ได้ ซี อี เจาะไรเดอร์มาด้วยนะโอ้โห ซี อี สงสัยจะไม่ได้นะฮะไรเดอร์ อุ้ยห้าดาวใบนี้ไม่เคยเห็นเลยปั่นใช่ไหม ซี อี ของตระกูล เฮ้ยครั้งครั้ง เดียว โอ้โหครั้งสามดาวเลย เกมมันก็น่าเกลียดเกิน จากเป็นทองอีกเนี่ยน่าจะ อาเชอร์อาเชอร์เลือกใครไปนะโอไรออนแต่ใจจริงก็อยากได้โอไรออน มาก็ ผมยังไม่ เอ็น พี ห้าตัวนี้นะ ไอ ดี เซิร์ฟจีน ว่าของ โอ้ย จานหมอจานหมอ จานหมอ มาไม่ได้ ถ้ากระเรียนคือคุณมา เอ็น พี สองนี่ฮาเลยของแทบ โอเคผลก็ เป็นนั้นว่าได้ เรียนคือคุณมาด้วย
ごめんくださいまし。先日お救いいただいた鶴にございます。 <laughs> 初めから己を明かすもまた一興かと。このミス・クレーン、真心込めて旗を折り、
เครนมิสเครน
目もあやなる衣を献じ、尽きせぬ恩義に報いましょう。
โอเคก็ได้มิสเครนมาเล่นใบหนึ่งแล้วก็ ซี อี ใบใหม่นะอะไรวะเนี่ยให้โอ้อะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้โอเคครับก็ได้กระเรียนคืนคุณมานะ เออเจมิสเครนเรานั่นเองก็ไม่รู้จะได้เอาไปเล่นกับด่านไหนแต่ก็เปิดมาได้แล้วก็ตามนั้น <laughs> โอเคครับ